วิชาการ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมชัยชนะฟาร์มนะครับซึ่งฟาร์มงัวอยู่นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงงัวเนื้อนะครับแต่ว่าเลือกพันธุ์ที่เป็นอ่าสายนมนะครับมาเฮ็ดต้นทุนต่ำนะครับเริ่มต้นจากเงินหมื่นนะครับแล้วก็เข้ามาสู่เงินล้านนะครับเพิ่นมีวิธีการแบบใดนะครับเคล็ดลับแบบใดสิมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเราสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
เอ่อ แม่นางเด้อค่ะ ชัยชนะฟาร์มค่ะ แม่นางทองม้วน บุญอาสาค่ะ
ครับแม่นางนะครับอันนี้ครับ
ค่ะแม่นาง
อ่าชื่อฟาร์มว่าจั่งใดน้อ
ชัย ชัยชนะฟาร์ม
ชัยชนะฟาร์มนะครับ
เจ้าของฟาร์มเพิ่นบ่อยู่ดอกตอนนี้ เพิ่นไปไส <chuckles>
ครับอ่าฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสครับแม่
อ่า อยู่บ้านกอกค่ะ บ้านกอก ตำบลหนองแก้วค่ะ
บ้านกอกตำบลหนองแก้ว
ค่ะ
อำเภอ
กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเรา
กันทรารมย์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมแม่นางนะครับอ่าคอกนี้นะครับเรื่องลือเลยนะครับเพราะว่าคอกนี้เริ่มจากเงินหมื่นมาสู่เงินล้านนะครับอ่าเริ่มต้นเลี้ยงงัวเนี่ยมามาได้จั่งใดครับ
ลูกชาย ลูกสาว
อืม
เริ่ม เริ่มจากน้อยน้อยว่าอยากเลี้ยงวัวบ่ ก็เริ่มจากเงินหมื่นหนึ่ง
ครับ
ซื้อวัวสี่ตัว
อ๋อเงินหมื่นหนึ่งได้สี่ตัว
สี่ ค่ะ สี่ตัว
อ่าเป็นงัวแบบใดน้อ
วัวนมค่ะ วัวนม วัวนม
อ๋ออยู่นี่เลี้ยงงัวนม
ค่ะ อยู่นี่มีแต่วัวนม
นะครับเป็นเลี้ยงงัวนมนะครับเริ่มจากเงินหมื่นหนึ่งไปซื้อมาสี่ตัวได้งัวนมมา
ค่ะ ค่ะ
ครับมันมาเฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้
ก็เราก็มาเลี้ยงอยู่ประมาณ ช่วงนั้นมันโตใหญ่เนาะ มัน บ่แม่นสิสามสี่เดือนพู้นบ่ห้าเดือนบ่เกินนี่ล่ะ
ครับ
จำบ่ได้มันโดนเนาะ
ครับ
ก็ บัดมาขายก็ขายสองหมื่นกว่า
ตัวละสองหมื่นกว่า
ต่อราย
ต่อรายนะครับต่อตัวนะครับสองหมื่นกว่านะครับก็เป็นเงินแสน
ค่ะ ค่ะ
ครับจากเงินหมื่นมาเป็นเงินแสนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าใช้ระยะเวลาขุนประมาณสี่ห้าเดือน
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับเป็นเป็นเลี้ยงงัวขุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันบัดนี้การเลี้ยงงัวนมนี่ยากบ่มามาเลี้ยงงัวขุนนี่นะครับ
ก็ ก็บ่ถือว่าง่ายค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นแบบยาก เพราะว่าเราบ่ได้ไปเลี้ยงไร่ทุ่งเนาะ
อืม
นี่ล่ะหม้อง หม้อง หม้องมันดี
ครับ
แต่เราก็ต้องลงทุนเนาะ ของม่วนหมู่นี้ ก็ เราก็ยามมื้อเช้านี่เราก็เอาอาหารที่เราหมักไว้มาผสมกับอาหารชงแล้วก็เท เท เทไว้
อืม
ให้น้ำแล้วก็ไปได้เลย
ก็ไปได้เลย
เราสิไปไสก็มีธุระหยังเราก็ไป แต่ว่ารอบแลงเราก็ต้องมาให้อีกประมาณห้าโมงแลง
ครับ อืม
คือ คือ คือยามเช้านี่ก็สิแต่เช้าแหน่
ครับ
แต่เช้าแหน่ เพราะว่าที่นี่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดหลายเวียกเนาะ
ครับ
เออ ค่ะ ให้อาหารไว้แล้วเพิ่นก็ไป
ครับ
แต่
อ่าครับแม่นางอาหารที่เราให้อยู่นี่มันเป็นอาหารแบบใดครับนี่
อ่า เป็นเปลือกมัน เปลือกมันล้างค่ะ เราเอามาหมัก
อ๋อ เปลือกมันล้างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
เปลือกมันล้างแล้วก็มาหมักนะครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้มันบ่ค่อยงามดอก มันอันนั้น มันรากมันหลายโพด
อืม หางมันหลายโพดบ่ค่อยงามนะครับเพราะว่าเพิ่นว่านะครับอ่าตัวนี้งัวที่เราเอามาหมักเอาเอาเอามาเลี้ยงนี่จักเดือนครับตัวนี้กำลังเห็นอยู่นี่
ค่ะ นี่คือลงได้จักเดือนหนึ่งบ่คะ หรือ หรือ หรือ
อืมอ่าอายุงัวตอนนี้ครับ
อ๋อ ก็สิประมาณสามเดือนค่ะ
อายุอาอายุประมาณสามเดือน
ค่ะ เพราะว่ามันกำลังหย่านม
กำลังหย่านมนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า
ก็แล้วแต่โต โตก็น้อย โตก็ใหญ่
บางโตก็น้อยบางโตก็ใหญ่อายุสามเดือนนะครับ
ค่ะ
กำลังเข้าขุนใหม่ๆเลยนะครับคันคันงัวซากงัวนมประมาณนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับท่านในการซื้อเขาเท่าแรก
ห้าพัน
ประมาณห้าพัน
ค่ะ
อืม
ห้าพันนี่เพิ่งอัปใหม่ใหม่เดะ แต่กี้มันบ่แพงปานนี้เดะ
อ๋อแต่กี้บ่แพงปานนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเพิ่นแม่นางเพิ่นว่าแต่กี้บ่แพงปานนี้นะครับแต่ว่าราคานี่
ค่ะ ค่ะแต่กี้สามพัน
แต่กี้เนี่ยประมาณสามพันนะครับเดี๋ยวนี้
<chuckles> เดี๋ยวนี้คนมันเลี้ยงหลาย
เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงหลายราคาขึ้นนะครับอยู่ประมาณห้าพันนะครับเพิ่นว่า
ค่ะ ประมาณห้าพัน
ประมาณห้าพันนะครับ
ค่ะ
อืมอ่าคันคันใช้แบบนี้เนี่ยอ่าเราสิได้เลี้ยงโดนบ่ครับแม่
คันได้ใช้แบบนี้ก็สิประมาณหกถึงเจ็ด แปดเดือน เอ้า แปดเดือนซะ
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนนี่ก็สิ
น้ำหนักสิอยู่ประมาณเท่าใดน้อ
สิประมาณ คือสิสามร้อยขึ้นนั่นล่ะค่ะ
ประมาณสามร้อยบวกนะครับจากงัวห้าพันก็สิเป็นงัวสามหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องแม่นแม่นสามหมื่นบ่แม่นาง
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าเพราะว่าราคามันก็อาจจะ
ห้าพันขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่ามันกิโลละ
อ๋อ
แปดสิบบาทเนาะ
อ๋องัวนมนี่ตอนนี้กิโลละอยู่ประมาณแปดสิบบาทนะครับเพิ่นว่า
ค่ะ กิโลละแปด
ก็เอาสาม สามไปคูณนะครับก็ประมาณประมาณยี่สิบสี่สองหมื่นสี่นะครับ
ค่ะ ประมาณ
ประมาณนั้นสองหมื่นสี่นะครับก็งัว
ประมาณอาจสิบวกหรืออาจสิลบก็ตาม
อีแปะ อาจ
ตามไซซ์โตคือเก่า
ตามใส่โต
ค่ะ
คาๆกันไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่น
คาๆกันไปนะครับอ่าครับแม่แม่นางอ่าตัวนี้เป็นคอกแบบใดครับเนี่ยลอกนี่
รอบนี้ได้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ๋อเป็นงัวสี่เดือนกว่า
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็นงัวสี่เดือนกว่านะครับคันสี่เดือนกว่าตัวใหญ่ขนาดนี้บัดนี้เราเลี้ยงอีกจักเดือนครับแม่
ค่ะ อีกสองเดือนก็ปล่อยได้เดะค่ะนี่
จั่งสิพอ อีกสองเดือนก็พอปล่อยแล้ว
ค่ะ สองเดือนก็ไปได้แล้วนะคะ
สองเดือนก็ไปได้แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่านนอกจากเราให้เปลือกมันล้างหมักนี่เรายังมีให้หยังเพิ่มแม่อาหาร
อาหาร อาหารสำเร็จรูปค่ะ เราเอามา เรามา มาผสมกันเลยค่ะ
อ๋ออ่าตัวนี้เราหมักแล้วเนาะครับเราก็มาผสม
ค่ะตัวนี้หมัก
หมักแล้วเราก็มาผสมกับกับหัวอาหารสำเร็จรูปอาหารข้นเนาะบ้านเราเอิ้นอาหารข้นอาหารข้น
ค่ะ แม่นค่ะอาหารข้น
นะครับอ่าอยู่ฟาร์มเราใช้โปรตีนเท่าใดครับแม่
อาหาร โปรตีนสิบสี่ค่ะ
สิบสี่
ค่ะ สิบสี่ตั่วเนาะ
แม่นครับส่วนมากก็สิบสี่แหละครับ
ค่ะสิบสี่
สิบสี่นะครับตัวนี้เป็นอ่าแต่กี้หลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าแต่ว่ามีคนสนใจอยากเลี้ยงเพิ่นก็แม่ก็
แต่บ่นี้มัน ก็แบ่งให้ค่ะ
แม่ก็แบ่งให้นะครับคันแบ่งแบบนี้แม่คิดจั่งใด
มัน รุ่นนี้มันหมื่นเดะค่ะ
ตัวละหมื่น
อืม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันแบ่งเพิ่นแม่เพิ่นคิดตัวละหมื่น
เพราะว่าล็อกนี้มันมีสิบสอง มันเหลืออยู่สี่ เพิ่นเหลือแปด
อ๋อแต่กี้มีสิบสองนะครับแบ่งไปแปดนะครับตอนนี้เหลืออยู่สี่นะครับอ่าตัวละหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะตัวหมื่น แต่ว่าก็คละไซส์นั่นน่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่
อ๋อคะใส่ไปเลยนะครับตัวน้อยตัวใหญ่
แต่ว่ามันสิบ่ลื่นกันแรงดอก คือจั่งวัวแม่มันนั่นล่ะ มันก็สิคือกันล่ะ
ครับ
เอาเป็นว่ากินนี่คือเซาเอาเอง
บ่
แล้ว
อ๋อนี่เป็นบุฟเฟต์เนาะแม่เนาะ
เซาเอาเอง
คือให้ให้กินนี่บ่
<laughs> บ่กำหนด
บ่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 ได้กำหนดนะครับเคล็ดลับอยู่นี่ว่างัวเพิ่นเป็นหยังจั่งจั่งขึ้นไวนะครับคือกินอยากกินเท่าใดกินไปโลดนะครับแม่แม่เลาให้กินจนว่า
ค่ะ ก็ ก็มีกำหนดแต่แค่ว่า ยามเช้า ยามเช้านี่เปลือกมันสองกระสอบ หัวอาหารสอบหนึ่งคือสองหนึ่ง
อ๋อ
สูตรมัน
อ่าสูตรสูตรผสม ที เอ็มอาร์
ค่ะ
ของแม่นะครับก็คือ
สองหนึ่ง
อ่าสองกระสอบนะครับเปลือกมันล้างนี่สองกระสอบนะครับแล้วก็หัวอาหาร
ค่ะ กระสอบ
กระสอบหนึ่งนี่คือผสมกันเลยอัตราส่วนให้ให้ได้ส่ำนี้
ค่ะ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ใช้สูตรเสมอเดะบัด
นี่คือ หนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่
แต่ว่านั่นคือสำหรับวัวตอนสิออกแล้วล่ะล่ะวะ ตอนสิปล่อยเดะ
อ๋อก็คือว่าเราเร่งเนาะ
ท้ายท้าย ค่ะ ตอนท้ายท้าย
ตอนท้ายๆนะครับ
ตอนนี้เราก็เอาโครงสร้างเราก็สองหนึ่งนี่ล่ะ โอเคแล้ว
อืมนี่นี่คือเคล็ดลับของฟาร์มเพิ่นนะครับคันผู้ใดสนใจสามารถเอาไปเฮ็ดนำได้นะครับปรับโครงสร้างงัวนะครับคืองัวเข้ามาใหม่นะครับเพิ่นให้อัตราอยู่ที่อ่าเปลือกมันล้างสองกระสอบนะครับต่ออาหารข้นหนึ่งกระสอบนะครับอ่าบัดนี้เขา
เพราะว่าเราสร้าง มันสร้างโครงสร้างของมันเห็นบ่
อ๋อนี่นะครับ
มันสิบ่ทันได้อ้วนแรง
มันบ่ทันได้อ้วนนะครับแม่ว่า
เราบ่ทันได้อัดมัน
บ่ทันได้อัดนะครับใส่ๆไปเราสิไปเบิ่งตัวใดอัดครับแม่ตัวใดอัดแล้ว
มันอัดแล้ว
อืมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มันก็สิเป็นลักษณะ
อัดแล้วนะครับตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับทรงคืองัวแม่แท้
วัวแม่ค่ะ
อ๋องัวแม่
ที่แรกเพิ่นว่าสิเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์ลองเบิ่งเดะ
ครับ
บาดเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นรู้สึกว่ามันโดน
อ๋อ
ถ้าเราสิ กว่ามันสิมาท้อง กว่ามันสิได้มาอันนี้เนาะค่ะ มันโดน
ครับ
เพิ่นเลยว่าบ่เอา บ่ผสมมัน มันขึ้นแล้วเดะ ก็มีแล้วเดะ มันเป็นสัตว์แล้วมันก็บ่ผสม <laughs> ก็บ่ทับมัน ก็ว่าเอาเฮ็ดเป็นเนื้อคือเก่า
อ๋อเฮ็ดเป็นงัวเนื้อคือเก่า
อือ
อ่าครับแม่นางอันเลี้ยงงัวแม่กับงัวผู้เนี่ยมันแตกต่างกันบ่ครับ
ต่างค่ะ ต่างหลายอยู่
อืม
ต่างก็บ่แม่นว่าต่างเนื้อเดะ ต่างคือหมายความว่าถ้าเราสิเลี้ยงเอาลูกเนาะ
ครับ
ระยะเวลามันก็โดน เพราะว่าเรา เราบ่ได้เอาไปเลี้ยงล่ามไล่ทุ่งแม่นบ่ เราก็ มันก็สิเปลืองอยู่ดอก
อืม
แต่ว่าคันเลี้ยงเนื้อนี่มันสิประมาณเดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาสิว่า แต่ว่าเขาหั้นว่า เขาว่าเนื้อมันสิบ่แน่นเท่างัวเถิกเดะ
อ๋อคันเป็นงัวแม่มันเนื้อสิบ่แน่นเท่างัวเถิกนะครับ
งัวตัวผู้แหม แม่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าพวกเขียงนั่นล่ะเพิ่นบอก
ครับ ครับ
ลองชั่งเบิ่งตัวขนาดเดียวกันน้ำหนักเขาสิเบากว่า
ครับ
เป็นซาวโลพู้นล่ะ ขนาด ขนาดตัวมันส่ำกันนี่
อืม
สิต่างกันอยู่หม้องหั้นอยู่เดะ
ครับเนื้อก็สิหลวมกว่าแหน่
สิแม่น
ครับ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าพวกเขียงเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
ครับผมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีแต่อ้วนๆนะครับบ่ทันได้สมนะครับอ่าคันพ่อแม่พี่น้องสนใจผู้เพิ่นเลี้ยงงัวนมเนี่ยเพิ่นอยากมาเอาแบ่งเอาได้บ่นี่
ได้ค่ะ ได้ เพราะ
ได้ได้อยู่เนาะ
เพราะว่าผู้หนึ่งเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเอา เย็น มันมีแปดตัวเพิ่นเอาไปสามแล้วค่ะ
อ๋อมีแปลนเอา
เพาะ พร้อมผสมนะค่ะ
พร้อมผสมนะครับคันขายนี่แม่ขายรายตัวหรือว่าคันสั่งกิโลอะบวกเนี่ย
ม่วนนี้บ่
แม่นครับ
ม่วนนี้ถ้า ปกติเพิ่นมาเอาหั้นเป็นขายรายตัวเนาะ
อ๋อขายรายตัว
ค่ะ แต่ว่าคัน คันพวกเขียงมาเอาเขาบ่รายตัวของเราแหล้ว เราก็ชั่งน้ำหนักกิโลคือเก่า
อ๋อ สั่งกิโลคือเก่า
ค่ะ
คันผู้ใดสนใจนะครับเลี้ยงงัวนมอยู่นะครับอยากได้งัวอ่างัวพร้อมไปสมนะครับไปสมกะมาขอแบ่งนำเพิ่นได้นะครับตอนนี้เพิ่นก็แบ่งขายรายตัวให้อยู่นะครับเป็นงัวนมนะครับอ่าอยากอยากให้แม่เว้าถึงประสบการณ์การการเลี้ยงมานี่ล่ะเริ่มเลี้ยงมาได้จักปีแล้วเนาะ
พร้อมผสม สี่ปีค่ะ
สี่ปีเอาเว้าบ่อยถึงตอนแรกเลยเริ่มต้นมาจั่งใดมาสำเร็จจนว่าฮอดทุกมื้อนี้
เริ่มแรกจากงัวสี่ตัวค่ะ เริ่มเลี้ยงใหม่ใหม่หมู่เขาว่าเป็นบ้าตั่ว <chuckles>
อืม
เพราะว่างัวนมมันสิร้องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันสิบ่คืองัวแดงเราเดะ มันสิร้อง ถึงเวลากินก็สิร้อง แต่ว่าบาดซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้สิบ่ร้องแล้วล่ะ เพราะว่าคือสิอิ่ม
อืม
คือสิเต็มที่แล้วนะ <chuckles>
ครับ
อาหารเราถึงเนาะ
อาหารถึง
ค่ะ
ครับ
ถ้ามาใหม่ใหม่นี่อาทิตย์แรกนี่บ่ร้อง มีสามสิบตัวก็ร้องสามสิบเสียง
สามสิบเสียงเลยโอ้ระงมเลยเลยอื้อ
ค่ะ คันอยู่แถวบ้านก็เกรงใจหมู่เขาเจ้าจั่งว่าได้ย้ายมาพี้
เบ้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  อ๋อเดี๋ยวย้ายออกมานี่
ค่ะ
นะครับอ่าบัดนี้อ่ามีเคล็ดลับจั่งใดจั่งได้ปรับปรับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่ามีงัวร้อยตัวนี่ไหมครับเนี่ย
ก็ ที่แรกเนาะค่ะ มันจากสี่ตัวบัดเรามาขายรายมันก็ขึ้นมาเป็นเงินแสนเนาะ
ครับ
เงินแสนนี่ เงินแสนหนึ่งซื้อได้หลายโตแรงเดะค่ะสำหรับงัวนม
อืม
<chuckles> มันบ่ได้น้อยโตเดะ
ช่วงนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
ช่วงย้อนไปเมื่อสี่ปีก่อน
ค่ะ
ครับบัดนี้ล็อตล็อตสองแม่ขายจากสี่ตัวแม่เอามาจักตัวบัดนี้
ที่แรกจากสี่ตัวเริ่ม เริ่มสิบห้า
ครับ
สิบห้าตัวนี่บ่ทันได้ขาย ก็เอามาอีกสิบห้าเป็นสามสิบเลย
อ๋อ
แต่ว่าหั้นมัน มัน ลงสองช่วงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หลังจากสามสิบตัวนั้นผ่านแล้วค่ะ บัดนี้ก็ลงเกือบ
เป็นร้อยเลย
เจ็ดสิบซะก่อน
อ๋อ
จากสามสิบก็มาเป็นเจ็ดสิบได้ หมื่นขึ้นได้มาเป็นเจ็ดสิบ
ครับ
จากเจ็ดสิบจั่งขึ้นมาเป็นร้อย
อืม
ร้อยมาอยู่ปีสองปีบัดก็จั่งเริ่มขยับขยายออกมา มันเหม็น <chuckles> เขาเจ้าเหม็น
ครับ อา ครับแม่ บัดนี้แม่เลี้ยงแบบนี้แม่ไปขายให้ไผน้อ
ที่แรกก็เป็น เป็นพ่อค้าเนาะค่ะ พ่อค้า พ่อค้ามาเหมา
ครับ
บาดเดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้จักช่องทางไปนำจากสองปีหลังมานี้เนาะ เขียงเนื้อเพิ่นมาติดต่อเองเลยค่ะ เพิ่นติดต่อเขียงเนื้อ
อืม
สิมีอยู่สี่เขียงเจ้าประจำ เขียงเนื้อ
มี อ๋อ สี่เขียง
ค่ะ รายใหญ่ใหญ่เขาเจ้า
รายใหญ่ใหญ่ ครับ
สมมุติว่าล็อตเขาเหมาเทื่อละสี่แสนจั่งซี้ก็มีจั่งซี้นะ
อะ อ๋อ
เรามี นี่คือจั่งสมมุติว่าล็อก ล็อกละแสน ที่เรามีไว้
ครับ
เพิ่นสิจ่ายเงินไว้เลยเดะค่ะ
อืม
หมายความว่าเราสิคุยกันว่าสิบมื้องัวหมู่นี้ต้องเบิด เราจั่งสิรับหรือสี่แสน
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่ เพิ่นบ่มาเอาไปเบิดนี่เราก็สิบวกเดะบัดนี้ค่ะ ถ้ามันหลายมื้อไปเกินเพิ่นว่า
อ๋อ คือเรา เราบวกค่ากินค่าอยากเนาะค่าเลี้ยงดู
บวกค่าอาหาร ค่ะ
ค่าเลี้ยงดูเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะเพราะว่าผู้ลางคนหม้อง หม้องไว้เพิ่นบ่หลายเนาะ เขียงเนื้อ คอกนี้เด้ออาทิตย์นี้ คอกนั้นเด้ออาทิตย์นี้จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าเราเพิ่นจ่ายเงินไว้แล้วจั่งซี้
อืม ครับ อา แม่นอยู่บ่ เขาว่าอยู่นี่เลี้ยงเท่าใดก็บ่ บ่ บ่ทันพอขาย
ค่ะ
มี มี มีบ่พอ บ่พอ
แบบว่าเราส่ำหนึ่งนี่เพิ่น เขาเจ้าก็สิมาจับแล้ว เราว่าบ่ทัน เราบ่ทันอยากขายซ้ำ เพิ่นก็มาจับแล้วจั่งซี้นะคะ
ครับ อืม
สิเป็นจั่งซั้นล่ะ
สิเป็นจั่งซั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีก
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ใน ในการเลี้ยงวัวเนาะ
ก็ถือว่า สำหรับเราเนาะ สำหรับบ้านเราเนาะ
ครับผม
สำหรับบ้านเราก็ถือว่าดีนั่นล่ะ ค่อนข้างดีพู้นล่ะ ดี
ค่อนข้าง
ดีคือหมายความว่า คันแม่นเฮ็ดนาสิบไร่หรือเลี้ยงวัวสิบตัวก็สิเลือกเลี้ยงวัวพู้นล่ะ <chuckles>
อ๋อ
มันดีกว่ากันหลายเติบอยู่ เพราะว่าเราจำกัดได้ เรา เราต้องการให้มันได้ตัวละจักบาทเราก็เอาไว้ได้เลยจั่งซี้นะ
อืม ครับ
ก็เคยเอาไว้จนได้สี่หมื่นกว่าต่อราย เคยเอาไว้อยู่รอกหนึ่ง
อืม
ล็อกไว้เฉพาะคอกมันเลยจั่งซี้ค่ะ
ครับ ลองเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใด ก็ ก็ได้ต้อง
ที่ที่แรกก่อนสิได้จ่งนั้น ลูกชายเพิ่นว่าสิไปประกวดนำพ่อใหญ่สุวิทย์ พ่อใหญ่สุวิทย์เพิ่นโทรมา
อ๋อ ครับ
เพิ่นว่าสิมีวัวนมตัวมันสิงามงามบ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ มันผั้นไปผสมวากิวจั่งใดบุ
ครับ
คือว่าตัวหนึ่งวากิวผสม ตัวหนึ่งเป็นเล่ผสมบ่ค่ะ คือคอกนี้เพิ่นสิล็อกเฉพาะวัวผสมนะ เขาเอามาผสมแม่นมมันออกมามันสิออกกะเทินเดะ
ครับ
มันสิบ่ออกเป็นนมโดยตรงจั่งซี้นะค่ะ
เป็นลูกผสม
ค่ะ แม่น
อืม
คอกนี่ติเฮ็ดทำเงินหลายบาทอยู่เดะ <chuckles>
ครับคอกคอกคอกลูกผสมนี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เพราะว่ามันมีวัวอยู่แปดตัว คอกนี้
อืม
รายละสี่หมื่นกว่าเนาะ
ครับก็ทำเงินเกือบเกือบสี่แสนเนาะประมาณว่าสี่แสนซะเพราะว่ามันได้สี่หมื่นหมื่นกว่านะครับแปดตัวนะครับ
รอบเดียว สี่แสน มีแปดตัว
อ่าครับแม่กระสอบหยังครับนี่ว่างอยู่นี่ครับ
สอบขี้งัวค่ะ <chuckles>
กระสอบขี้งัว
ค่ะ
เอาว่าเอาไว้จังไหนครับนี่
ขายค่ะ เพิ่นสั่งแล้วค่ะ ออร์เดอร์
อ๋อเพิ่นสั่งออเดอร์
ค่ะ ออร์เดอร์
อ่าจะขายขี้นี่ปีหนึ่งตกประมาณจักบาทครับนี่
หลายบาทอยู่เดะค่ะ <chuckles>
หลายบาทอยู่
ค่ะ ได้หลายกว่าขายข้าวพู้นติ
ได้ละได้หลายกว่าขายข้าวนะครับอ่าเฉลี่ยอยู่ขายกระสอบละจักบาทครับนี่
<chuckles> สอบละสี่สิบค่ะ
กระสอบละสี่สิบ
ค่ะ
นะครับปีหนึ่งนี่ได้ประมาณจักกระสอบเนาะ
ได้สามพันอยู่เดะค่ะ สามพันกว่าสองพันสองพันกว่าค่ะแล้วแต่งัวเรา
ได้สามพันสามพัน โอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ขายขี่กันนะครับกับประมาณเป็นแสนนะครับคันสามสามพันกระสอบนะครับอ่าสามสี่สิบสองแสนสองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ขายขี่ก็น่าจะพอเพียงนะครับอ่าอยากให้แม่ฝากหยังถึงเกษตรกรผู้เพิ่นมีความสนใจในการเลี้ยงงัวนี่ครับ
ค่ะ คันผู้ใดสนใจก็ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีอยู่เดะค่ะ สำหรับบ้านเราเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งัวนม แต่ว่ามันก็สิ มันก็สิมองเบิ่งแปลกแปลกอยู่นั่นล่ะค่ะ <chuckles> งัวนมมันสิเป็นบ่คืองัวไทบ้านเราเนาะ งัวนมสิเป็นงัวที่ร้องเก่ง
ครับ
เสียงดีงัวม่วนนี่ <chuckles>
อื
แต่ว่า
ม
กำไรมันก็ถือว่าน่าสนใจ กำไรมันสิเป็นแบบว่าประมาณว่า สูสีกันกับงัวแดง แต่มันลงทุนต่ำค่ะ สำหรับคนทุนน้อยเนาะ
อ๋อ สำหรับคนทุนน้อยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ แม่น
นะครับอ่าในการเลี้ยงงัวนะครับก็
ค่ะตลาดก็กว้างล่ะค่ะซุมื้อ ตลาดมันกว้างแล้ว
อืมเป็นตตลาดเนื้อเราก็บ่ได้บ่ได้ตีบ่ได้หยังเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะ
ตตลาด
บ่รู้ว่าที่เรากินอยู่ซุมื้องัวนมหรืองัว งัวแดงดอก
อ
ที่เขาเอาไปืขายนั่น
ม อืม
เนื้อมันสิแบบเดียวกันเลย
เนื้อมันสิแบบเดียวกันเลย
ค่ะ เพราะว่าเราขุน
นะ
เราขุนแล้ว
ขุนแล้วเนื้อมันก็แน่นเนาะ
แน่นแล้วก็แดง แถม แถมสิดีกว่าซุมงัวมวลเรา ซุมนั้นเป็นไขแม่นบ่
แม่นครับ
งัวนี่ ซุมนี้ติดมันเดะ บ่แม่นเป็นไขเดะ
อืม
เป็นเนื้อติดมัน
เป็นเนื้อติดมัน
ค่ะ แม่น
นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผู้ใดสนใจเนาะก็สามารถมาเบิ่งงานอยู่นี่ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
สอบถามอ่าฟาร์มชัยชนะเฮาอยู่เฮาอยู่หม้องใดครับเนี่ยตั้งอยู่บ้านใดเนาะ
อ่า อยู่บ้านกอก ตำบลหนองแก้วค่ะ
บ้านกอกตำบลหนองแก้วอำเภอกัน
ฝายหัวนาน่ะค่ะ
ฝายหัวหน้าเนาะ
เข้ามาทางฝายก็ได้ค่ะ
มาอ่าอ่ามานี่ก็ถามเลยว่าอั่นฟาร์มแม่นางเนาะ
ค่ะ
ฟาร์มแม่นางฟาร์มงัวแม่นางนะครับ
แม่นางคำปนนะคะ
นะครับอยู่นี่แถวนี้เขาก็รู้จักนะครับไปบ่ถูกมาบ่ถูกมีเบอร์โทรให้เขาบ่
อ่า ค่ะ อ่า ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกศูนย์ เก้าสองห้าเก้า ค่ะ
ครับนี่ก็เบอร์โทรติดต่อเนาะ
ค่ะ เบอร์โทร
ผู้ใดไปบ่ถึกมาบ่ถึกนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณแม่นางนะครับมาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวขุนนะครับแต่ว่าเลือกใส่งัวนมนะครับต้นทุนต่ำนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับจากการที่เฮาได้ชมคลิปไปแล้วนะครับจะได้เห็นว่าแม่นางเองนะครับเพิ่นก็มีความขยันนะครับแล้วก็รู้จักวิเคราะห์นะครับ แนวทางการตลาดนะครับว่าเลี้ยงงัว อ่าประเภทนี้ต้องเฮ็ดแบบใดแน่นะครับไปมาสู่ความสำเร็จนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากไปเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นนะครับฟาร์มเพิ่นก็อยู่ที่บ้านกอกนะครับบ้านหรือว่าบ้านกอกหัวนานะครับตำบล อ่าหนองแก้วนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่เพิ่นให้ไปนะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุตศรีเกษนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ